ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Black Cat Diary ด้วยนะครับ
Black Cat Diary ในค่ำคืนนี้ ขอหยิบยกเรื่องประสบการณ์น่าขนลุก ของคุณต้น ที่เป็นภารโรงโรงเรียนแห่งหนึ่ง เรียบเรียงเนื้อเรื่อง ชายขี้เล่าสตอรี่ ชายหนุ่มคนหนึ่ง กำลังกวาดขยะหน้าโรงเรียน เขามีชื่อว่าคุณต้น เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาทำงานเป็นภารโรงในโรงเรียนแห่งนี้ได้ไม่นาน ต้นพักอาศัยอยู่กับแฟนสาวที่หอพักใกล้ๆจึงทำให้เดินไปกลับที่พักได้อย่างสะดวก เขาเคยได้ยินข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้ มาว่า มีการหายตัวไปของเด็กนักเรียนหลายคน อย่างปริศนา ไม่ว่าพ่อแม่เด็กจะตามหาแค่ไหน ก็ไม่เคยพบเจอ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้สนใจข่าวลือนี้มากนัก เพราะว่าโรงเรียนเป็นเพียงโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ไกลจากตัวเมือง เด็กอาจจะพลัดหลงหรือจมน้ำ อย่างที่มักเคยได้ยินตามข่าวบ่อยๆก็เป็นไปได้ ด้วยความที่เป็นคนขยัน และชอบช่วยเหลือคนอื่น ตนเลยเป็นที่รักของเด็กๆและครูทุกคนเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง ต้นได้ยินเสียงเด็กทะเลาะกันในตอนพักเที่ยงหน้าห้องเรียน เลยตามไปดู ก็พบว่ามีเด็กชาย3คนกำลังลุมต่อยตีเด็กชายอีกหนึ่งคน ที่ล้มลงอยู่ที่พื้นเขาเลยรีบไปห้าม ตน ถามเด็กทุกคนด้วยความสงสัย นี่พวกน้องอะ ทะเลาะกันทำไมเกิดอะไรขึ้นบอกพี่ต้นมาสิ เด็กชาย ดูเหมือนหัวโจกที่ลุมทำร้ายบอกว่า
ก็ไอ้ทิมมันต่อยเพื่อนผมก่อนนะพี่ ผมเลยต้องป้องกันตัว
ตน หันไปถามทิมเด็กที่ถูกลุมต่อยตี จริงหรือทิม ไปทำเพื่อนเขาก่อนหรือเปล่า
ปอนมาล้อเลียนเพื่อนผมก่อนครับ พวกมันเรียกผมว่าเป็นลูกไอ้ค่อม
ตนฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วคิดว่าทุกคนต่างมีความผิด ปอนและเพื่อนๆไปล้อเลียนพ่อของทิมก่อน ส่วนทิมก็เป็นคนไปต่อยพวกนั้นก่อน เลยพยายามไกล่เกลี่ยให้ทุกคนขอโทษกันและกันเพื่อจะได้จบเรื่อง เด็กๆทุกคน ไม่กล้าขัดใจตนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เลยขอโทษกันอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป เข้าห้องเรียนของแต่ละคน ตนทำงานต่อจนถึงช่วงเย็นจึงเดินทางกลับบ้านที่หอพัก เขานึกถึงเรื่องเมื่อตอนเที่ยงเวลาที่มองเข้าไปที่ดวงตาของทิม ทำไมถึงรู้สึกเหมือนคนที่ไม่มีแววตา ขอบตาดำคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอน นี่ถ้าเป็นแถวบ้านเกิดตัวเขานะ คนที่มีลักษณะแบบนี้คงถูกมองว่าถูกผีสิงหรือเป็นผีปอบไปแล้วนั่นเอง สมัยก่อนเขาเคยบวชเรียนที่วัดแถวบ้านเลยพอได้ยินเรื่องพวกนี้มาบ้าง เวลาผ่านไป จนถึงช่วงดึก ตนกำลังสวดมนต์ เตรียมเข้านอนส่วนแฟนสาวได้หลับไปก่อนแล้ว อยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เขาจึงเดินไปเปิดประตู ก็พบว่ามีผู้ชาย3 คน ยืนอยู่ข้างนอก เขาจำได้ว่ามี2 คนเป็นครูที่โรงเรียนคือครูชนและครูเพชร ส่วนผู้ชายอีกคนนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ครูเพชรพูดกับตนว่า นี่คือพ่อของปอน ตอนนี้ปอนและเพื่อนอีก2 คนยังไม่ได้กลับบ้านเลย อยากให้ต้นกับครูชนออกไปช่วยตามหาข้างนอกแถวนี้ให้หน่อยได้ไหม ส่วนผมกับพ่อของปอนจะเข้าเมืองไปแจ้งตำรวจ ทางต้นได้ฟังนึกถึงเรื่องที่ปอนทะเลาะกับทิมเลยบอกว่า อ๋อ เห็นปอนและเพื่อนทะเลาะกับทิมเมื่อตอนเที่ยงอะครับเดี๋ยวจะลองแวะไปถามที่บ้านดูครับว่าเห็นปอนหรือเปล่า หลังจากที่พูดกันเสร็จครูเพชรและพ่อของปอนขับรถยนต์ตรงเข้าไปในตัวเมืองเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคุณตำรวจ ส่วนครูชนเอารถมอเตอร์ไซค์มาเลยชวนต้นนั่งไปด้วยกันเพื่อไปบ้านของทีม ก่อนไปนั้นเขาได้หยิบมีดคู่ใจมาด้วยเพื่อความอุ่นใจ เสร็จแล้วจึงตามครูชนขึ้นนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน จนถึงพื้นที่ทุ่งนาขนาดใหญ่ ที่ในตอนนี้ เป็นช่วงหน้าฝนทำให้มีดินโคลนตมเฉอะแฉะจึงไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ จึงต้องลงมาเดินด้วยกัน ครูชนบอกว่า บ้านทิมอยู่แถวๆนี้เพราะเคยได้ยินชาวบ้านบอกว่ามีบ้านอยู่หลังเดียวที่ปลายทุ่งนา เป็นบ้านของชายหลังค่อม ทั้งสองคนเดินไปต่อเรื่อยๆได้ยินเสียงพูดเหมือนกระซิบเบาๆอยู่ใกล้ๆว่า
พี่ต้นครูชน ผมอยู่ตรงนี้ครับ
พวกเรารีบมองไปยังทิศทางเสียงมองเห็นว่าเด็กชายปอนกำลังนั่งขดตัวอยู่ในกองโคตม จึงรีบเดินเข้าไปหาปอนทันที ครูชน ถามปอนทันทีว่าปอนเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนอีกสองคนอยู่ไหน ปอนตอบด้วยความกลัวว่า เมื่อตอนเย็นเขาและเพื่อนอีกสองคน แอบตามทีมไปที่บ้าน ตั้งใจว่าจะไปดักต่อยเอาคืนพอไปถึงก็แอบมอง เห็นทีมชี้มาทางพวกเขาที่แอบดูอยู่ พวกตนตกใจที่ถูกจับได้เลยหันหลังเตรียมจะหนีแต่ทว่าพอหันหลังกลับไปดูถึงกับแทบหมดสติเพื่อนคนหนึ่งที่มาด้วยกันถูกชายหลังค่อมที่มาตอนไหนไม่รู้จับแขนขึงไว้แล้วพูด
พ่อมาแล้วลูก <laughs> โชคดีจังวันนี้ หาเพื่อนมาให้พ่อกินด้วยเหรอ
ชายหลังค่อมอ้าปากเต็มไปด้วยฟันแหลมกัดไปที่ท้องของเด็กคนนั้นแล้วกระชากควักเครื่องในออกมากินอย่างอร็ดอร่อยปอนรีบชวนเพื่อนอีกคนที่เหลือหนี แต่เพื่อนเขาเกิดเป็นลมช็อกหมดสติ ปอนเลยจำใจหนีมาคนเดียวทิ้งเพื่อนทั้งสองคนมาหลบที่กองโคตมนี้อยู่นานแล้วทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ปอนเล่าให้ฟัง ครูชนตกใจมาก ส่วนต้นยังมีสติอยู่เพราะเขาเคยบวชเรียนมาก่อน และพอเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้มาบ้าง ต้น บอกว่า เดี๋ยวปอนกลับไปรอกับครูชนนะ พี่จะไปตามเพื่อนเราอีกคนเอง บ้านทีมอยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหม ต้นพูดเสร็จแล้วหันหลังกลับไปมองครูชน ก็พบว่าที่คอครูชนนั้นตอนนี้ มีมือสีดำกำลังใช้เล็บจิกฝังที่คอหอยของครูชน ยังไม่พอเจ้าสิ่งนั้นมันยังใช้มือประกบหัวของเขาแล้วบิดกลับหลัง พร้อมกระชากหัวครูชนออกมาโดยมีกระดูกสันหลังถูกดึงติดออกมาด้วย เผยให้เห็นตัวประหลาดที่ดูเหมือนผู้ชายมีผิวสีดำและฟันแหลมคมเต็มปากหัวล้านมันมีลักษณะคล้ายคนหลังค่อม ที่ในตอนนี้มันกำลังเลียกินเนื้อที่ติดอยู่รอบๆคอของครูชน อย่างตะกะตะกาม มันมองที่ต้นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงว่า
รสชาติดีใช้ได้เลยว่ะ <laughs> ถือว่าอร่อยสำหรับผู้ใหญ่ แต่กูชอบเนื้อเด็กมากกว่า ไอเด็กสองคนนั้นน่ะ กูกินเครื่องในไส้แขนขาหักกระดูกอ่อนทีละท่อน กินจนหมดไม่เหลืออะไรเลย
ปอนรีบหนีไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า ต้นรีบสั่งปอนให้วิ่งหนีไป ทางด้านปอนได้ยินเสียงก็รีบทำตามวิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิต ตัวประหลาดที่เห็นปอนหนีไป ได้พูดว่า
มึงทำให้เนื้อของข้าหายไป ถ้าอย่างนั้นกูจะกินมึงแทนแล้วกัน
ต้น ในตอนนี้ไม่มีความกลัวเลย เพราะเป็นคนที่มีดีพอตัวอยู่แล้วและเคยบวชเรียนมาก่อนเขาหยิบมีดที่นำติดตัวออกมา มีดเล่มนี้เขาได้รับมาจากพระอาจารย์ที่นับถือ เมื่อครั้งตอนบวชเป็นพระ ผ่านการทำพิธีปลุกเสกอาคมเข้มแข็งและเคยถูกใช้ปราบผีร้ายมามากมายไม่ว่าจะเป็นผีปอบผีกระสือเสือสมิงตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงมือตน ตัวประหลาดนั้นวิ่งเข้ามาใช้มือที่มีเล็บแหลม จะคว้าตัวตนแต่เขาเบี่ยงหลบได้ทันที และใช้มีดแทงไปที่หน้าอกของมัน อย่างแรง ตัวประหลาดกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันถอยตัวออกมา เอามือกุมแผลที่มีเลือดไหล แล้วพูดว่า
มึงมีของดีเหมือนกันนี่หว่า <laughs> โอ้ย
ตัวประหลาดวิ่งหนีตนไปอย่างขี้ขลาดหายตัวไปในสุดทางในความมืดที่ปลายทุ่งนา ตน รีบตามไปจนมองเห็นบ้านเก่าๆหลังหนึ่งเลยเปิดประตูเดินเข้าไปอย่างระวัง เขาเดินสำรวจภายในบ้านเรื่อยๆก็พบกระสบของเด็กชายหญิง5 คน ที่ตอนนี้มีผิวหนังแห้งเหี่ยวศพทั้งหมดถูกมัดติดกันเหมือนใช้ในการทำพิธีบางอย่างเขาเดินเข้ามาอีกห้อง มีกระถางใบหนึ่งข้างในมีก้อนเนื้อตับไตไส้พุงที่ดูเหมือนว่าจะเน่าแล้วส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วอยู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นรอบบ้าน
กูแข็งแกร่ง เพราะกินเด็กพวกนี้ ยิ่งกิน ยิ่งอร่อยกูหยุดตัวเองไม่ได้ เนื้อเด็กมันโคตรดีจริงโคตรดีจริงๆอยากกินทุกวัน อยากกินทุกวัน
ตัวประหลาดมันแอบอยู่ใต้เพดานในห้องต้น ไม่ทันระวังถูกมันกระโจนเข้าใส่จนล้มลง มีดที่ถือหลุดออกจากมือทันทีมันค่อมตัวของต้น แล้วอ้าปากกว้างๆที่มีฟันแหลมคมเตรียมจะกัดมาที่ใบหน้าของเขา แต่ต้นขยับตัวหันเอาหัวไหล่มาบังจนถูกมันกัดเข้าที่ไหล่เต็มๆมีเลือดไหลออกมา ตัวประหลาดพูดอย่างสะใจว่า
เฮ้ยเนื้อมึงอร่อยดีนี่หว่า
ต้น อาศัยจังหวะที่ตัวประหลาดหัวเราะลำพองใจ เอื้อมมือไปหยิบมีดที่หล่นอยู่ข้างตัว แล้วเสียบแทงไปที่คอของมัน ตัวประหลาดผงะถอยตัวออกมา ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ต้นแทงซ้ำอีกครั้งไปที่หัวของมันพร้อมกระชากมีดออกมาเลือดกระจายไปทั่ว ตัวประหลาดที่ถูกแทงศีรษะมันคลานออกจากบ้านไปข้างนอกอย่างรวดเร็วต้นรีบวิ่งตามไปดู เห็นมันกำลังนอนอยู่ที่กองโคลนตม ร่างกายมันหดเล็กลงกลายเป็นชายแก่หลังค่อมร่างกายผอมแห้ง นอนตายอยู่ตรงนั้น เมื่อต้นจัดการมันได้แล้วต้นประคองตัวเองที่บาดเจ็บเดินกลับไปที่โรงเรียนกว่าจะถึงก็เป็นช่วงเกือบเช้าพอดี ที่โรงเรียนตอนนี้มีครูเพชรและปอนที่ได้เจอพ่อพร้อมตำรวจอีกหลายคนอยู่เต็มไปหมด ครูเพชรที่เห็นต้นบาดเจ็บหนักเลยรีบพาตัวเขาไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลในตัวเมืองทันที ครูเพชร แวะมาเยี่ยมต้นที่โรงพยาบาล ต้นได้เล่าเรื่องที่เจอให้ฟังพอครูเพชรได้ฟังถึงกับตกใจ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ เคยมีคนพูดอยู่บ้างว่าที่เด็กๆหายตัวไป อาจจะถูกผีลักพาตัวหรือผีลักซ่อนบางคนก็ว่าเป็นฝีมือของผีปอบซึ่งเป็นความเชื่อของคนแถวนั้น ต้นได้บอกครูชนว่า สมัยผมบวชผมเคยได้ฟังเรื่องคล้ายๆแบบนี้มาเหมือนกัน แต่ไอ้ตัวประหลาดนั่นน่ะ ผมคิดว่ามันคือตัวอะไรไม่รู้ แต่คิดว่าคงเป็นคนที่เล่นอาคม แล้วถูกของเข้าตัวจนกลายเป็นอสุรกายอาจจะคล้ายๆกับเสือสมิง หลังจากนั้นไม่กี่วันต้นหายดีจนกลับบ้านได้ ทางชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ช่วยกันนำศพของครูชนและเด็กๆที่เจอในบ้านมาทำพิธีกรรมตามศาสนาส่วนศพชายหลังค่อมนั้นชาวบ้านนำไปเผาทำลายตามความเชื่อไม่กี่วันนี้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแฟนสาวของตน เขากำลังตั้งท้องได้5 เดือนแล้วทุกคนต่างดีใจมาก ต้นดูแลแฟนของเขาเป็นอย่างดีในช่วงนี้ เช้าวันนี้ต้นได้ออกไปทำงานตามปกติ โดยมีแฟนสาวมาส่งที่หน้าประตู เมื่อต้นออกไปทำงานแล้ว เธอจึงปิดประตูห้อง แล้วกลับมานอนที่เตียง ระหว่างที่เคลิ้มกำลังจะหลับ มีมือของใครบางคน มาลูบวนที่หน้าท้อง เธอจึงลืมตา หันไปดูข้างเตียง เห็นเด็กผู้ชายใส่ชุดนักเรียน คนนั้นยิ้มให้ แล้วพูดว่า
ลูกของพี่ต้น เนื้อคงนุ่ม ท่าทางน่าอร่อย ตัวอ่อนของเด็กคนนี้ ผมขอนะ ผมขอนะครับ พี่ไม่ต้องห่วงนะกินลูกพี่เสร็จแล้ว ผมจะกินพี่ต่อเลยครับ